กราบสวัสดีทุกคนทุกท่านตอนนี้ก็อยู่ในช่องเนสไลค์ทุกคนน่าจะเห็นเงินผมนะ เงินกูสองเก้าเก้าเก้า อีกแค่หนึ่งบาทท่านผู้ชมเอาล่ะผมก็ได้ฟาร์มผมได้ฟาร์มนอกๆมานะ เราจะได้ละ ใช่ไหมได้ เฮ้ยเอาละทุกผู้ชมซื้อมา อ่าเป็นตัวทีวีวูแมนแต่เป็นในจักรวาลอื่น นั่นคือ ต่อย ต่อยอันนี้คือ โอ้ อ่าก็เหมือนเหมือนกับไอ้ ทีวีแมนปกติ อันนี้ก็น่าจะเป็นวาร์ปนะ อ่า จ้าเอ๋ตัวเองอะไรแบบนี้ ได้อีกอันหนึ่ง นี่คือ อ่านี่คือ เป็นแบบว่าลำแสงเป็นแบบว่าไฟนะ เหมือนจักรวาลหลักของเราแล้วนี่คืออะไร อ่ะมันก็ไฟนี่หว่า แป๊บอันนี้คืออะไร นั่นนี่คืออะไร อ้าวเอ้ยอันนี้ถอดหัว อ๋อ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวล่างกูล่างกู ช่วยล่างแป๊บ นี่ไง ผมบอกเลยว่าถือว่าโกงมากๆเลยตัวนี้ ซึ่งโคตรโกง ซึ่งตอนที่เราอันนี้ใช่ไหมมันก็สามารถวิ่งได้ เออเผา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 หมดเลย เป็นไง แล้วก็เจอกูเผาแต่ว่าเผาเนี่ย เดี๋ยวตัวกูตัวกูชิบหายชิบหายของแท้ อ่ารอดเรียงวะ ก่อนนะ ไม่ต้องบอกเดี๋ยวกูเผาบักหานี่เอง เผา ไอ้สองตัวนี้ด้วย บินขึ้นก็ยากชิบหาย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงจะทำอะไรเพื่อนกู เจอ แล้วก็มึงด้วยอ้าวไม่เกี่ยวคนเหรอ เรียบร้อยแล้วเพื่อนผม ไหวไหมน่ะ ไม่ไหวบอกนะจ๊ะ ลาคิว ทำไมกูเผาได้เยอะจังเลยวะ นี่เผานานขึ้นแล้วตัวกูเป็นยังไงบ้างวะตอนนี้ รู้สึกว่าตัวผมจะคันคายเลย นี่หาพ่อหาแม่ อ้าว ไหวไหมเพื่อน แป๊บนะ ลองกูคูดาวแป๊บ มาดิ ได้แล้วได้แล้ว นี่ มึงเจอ เอาหน้าแม่งเลย ว่าตัวนี้ทำเงินได้ดีเลย อ่าใช่ตัวนี้ทำเงินได้ดีมากๆ ทำอะไรของมึง นี่มึงดูกูไว้ก่อนอันนั้นมันแค่ลำแสงหยุดแต่กูเผาแม่งเลยทำไมตัวนี้มันรอดวะ เดี๋ยว อ๋อไม่ใช่ มึงรอดเหรอแล้วมึงทำไม รอดเหรอ เจอกูเผาหมดไม่สนลูกใคร เออตัวกูตัวกู ผมรู้สึกได้ถึงว่ามีอันตรายกับภัย นี่ โอ้ ต่อตัวต่อไป ตัวต่อไปมันเกณฑ์คือสมองกูจากสามพันไปหนึ่งหมื่นมึงเอาสมองส่วนไหนคิดว่ากูจะทำได้ ใครไอ้ไม่อีพีต่อไปกูจะฟังแต่ตัวไหลตายเลย ไอ้สัส ซุปซุปเปอร์เหรอซุปเปอร์ ซุปเปอร์บูมบ็อกมันจะเป็นไอ้ตัวเขียวนี่นะ อ๋อ กูไม่ไหวเลยอ่ะ คือไม่ไหวใครจะไม่ไหวอะ โอ้ เหี้ย ฟาร์มตั้งแต่เพิ่งได้หกร้อยสิบบาท แล้วกูจะเอาที่ไหนไปหาแดก กับไอ้สามหมื่นเอ้ยหนึ่งหมื่นบาท โอ้เจ้าของเกม มึงคิดว่ากูรวยงั้นเลย แล้วใครมันทำอะไรอ่ะ อย่าบอกว่ามึงตีร่างกูอะ เฮ้ยลุมตีเพื่อนกู ไม่หมดเลย มึงก็ยังไปตีมันอีกเหรอ เออ เจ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  ตั้งแต่ไม่ใช่แต่ตอนนี้ยังไม่ได้ลงเลยใช่ไหมวะเอ้ยลงเลย หรือกูยังไม่ได้ลงเออไม่ได้ลง เราต้องไปช่วยเขาอ้าวกูรอดเลยเนี่ย กูยังไม่ได้ช่วยเลยสัตว์ ทำไมตัวกูมันไม่อย่างนี้ พี่จะไปไหนพี่พี่พี่จะไปไหนพี่ ข้างหลังไม่เลย เป็นอะไรขึ้นกับร่างกู ร่างกูอยู่ไหนวะ ท่านผู้ชมร่างผมหายกลับร่างแบบ ใครเอาร่างกูไว้นี่วะ เจอกูเผา อ้าวแล้วมันมาเสียเครียดอะไรกับกูเนี่ย ก็แต่มันอยู่ตรงนั้นแล้วกูมาอยู่ตรงนี้ไง นี่ รอละ เราจะขึ้นไปคุยกับบักเฮลิคอปเตอร์กันเถอะ อ้าวยังไม่ได้ คุยกันเลยอ่ะ ไอเนี่ย ตายหมดเลย ทำอะไรวะ แต่ว่าถือว่าตัวนี้ก็ฟาร์มดีใช้ได้นะ ไม่ใช่ลากผมนะแต่ว่า เยี่ยม เอ๊ะร่างผมจะเยี่ยมไหมวะถ้าเกิดว่า ผม มันจะมีอันนี้เยี่ยมเลยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวทำได้เฮ้ยตัวเหี้ยอะไรเนี่ย นี่ อย่าได้ห้าว ก็ไม่นี่ มาชักเยอะเลย ไม่หมดเลยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เจอเพื่อนแล้วเพื่อนทำอะไรอยู่หรอ แล้วจะทำอะไรอยู่ต่อหรอ นี่ไงแล้วกูเผาให้เลย มีเนียมแรก็ต้องเข้าแล้ว นี่คลิปนี้ก็แค่มารีวิวตัวนี้เฉยๆนะ เพราะหมื่นคิวกูคงไม่ได้อัดคลิปกีแบบนี้ กูมาช่วยแล้วคือไม่ต้องห่วง รอดไหม ยังจะเหลืออีกสองตัวมึงจะทิ้งไว้หาแม่อ่ะเพื่อนกูแตก อ่าเพื่อนกูแตก ไม่ยอมเว้ย มึงจะไปฆ่าเพื่อนกูอีกรอบ เออมึงอย่าเตะกูมึงอย่าเตะกู ไอ้เขียวไปช่วยกูเลย เอาปลาก็กูวิ่งเรือไม่ทัน นั่นมึงทำอะไรกับร่างกู มึงด้วย แม่งรอดหนึ่งสอง รอดสาม รอดสามตัว มึงเจอกูเผา เผามันมันจะตายแล้ว ถ้ามึงจะเผาช้าขนาดนี้ ร่างกูคงไม่เหลือแล้วมั้ง มึงจะลุมเฮ้ยอะไรขนาดนั้น เออเอาไป พอหรือยัง อ้าวมันก็ยังจะเดินมาตีอีก เฮ้ยคลิปนี้ จบแบบโดนเตะต่อยตี พอเลยบักควย กลับร่าง กลับร่าง มึงยัง โอ้ย พอเถอะ เอาเลยสวย นี่ไงล่ะมึงทำกู หาเพื่อนดีกว่า สวัสดีทำอะไรอยู่หรอ เฮ้ยใครมาตีกูอีกแล้ว ตีหาพ่อหาแม่ มึงเหรอ นี่ไงมึงด้วย กลับร่างเถอะ โอ้ย กูเดินชิวๆอ่ะ นี่ไง กูเผาหมดไม่สนลูกใคร อะไรมา เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กูเลยมาตีกูวะ เก๋าเหรอมึงเก๋าเหรอมึงเก๋าเหรอ อ่า เอาละเราจะเอาตัวนี้มาตีกับบอสนะ นี่เผาไหม้หรือเปล่า เผาอีกรอบไม่เผาไปเลยไม่ไหม้เหรอ โทษทีครับพี่ไม่สักทีเถอะ งั้นเอานี่ไป ค้อนคือ เผาสักทีดิ สวยเผาสวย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 แล้วมึงมาตีกูอะไรเนี่ย เออกูจะตายแล้วกูจะตายแล้วกูจะตาย กูจะตายแล้ว ว่ากูอยู่ไหน เฮ้ยทำไมเป็นอย่างนี้วะ เอาล่ะสำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ใครอยากดูหนึ่งหมื่นมึงฝันไปอีกสามสิบปีนะเพื่อนเพื่อนเอ้ย เหี้ยแม่งหนึ่งมือใครจะเก็บทันวะ